ณสาธุพลวาพาโลยูทัสสะปริหารโกแปลว่า ขึ้นชื่อว่าคนโง่จะทำงานอะไรก็ได้ บริหารงานใหญ่โตขนาดไหนก็ได้ แต่ไม่เจริญสักอย่าง อันคนพาลบริหารคณะหมู่ นำไปสู่เลวทรามความฉิบหาย พลังพาลชั่วยากถึงมากมายนำไปตายมากกว่าพาให้เป็น เพราะคนพาลนั้นหนอบริหาร บริวารพลอยทุกข์เกิดขุกเข็น หมู่คณะละธรรมจึงลำเค็ญวิบัติเป็นเพราะพาลบันดาลพา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาเริ่มต้นกันด้วยนิทานจากพระไตรปิฎกกันก่อนเรื่องพญากระต่ายท่านผู้ฟัง บริเวณชานเมืองพาราณสีนี่มีป่าใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ด้านหนึ่งของป่าก็ติดเชิงเขาด้านหนึ่งติดแม่น้ำอีกด้านก็ติดหมู่บ้านนะ เสร็จแล้วก็มีสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยอยู่ มีสัตว์5ตัวเป็นเพื่อนกันคือกระต่ายลิงหมาจิ้งจอกแล้วก็นาก ในชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นกระต่าย ก็ได้รับการแต่งตั้งจากเพื่อนๆให้เป็นราชาของพวกตัว เนื่องจากมักจะกล่าวสอนเพื่อนเหล่านั้นให้ทำความดีอยู่เป็นประจำ ทีนี้สัตว์ทั้งหมดเนี่ยเป็นสัตว์ฉลาด รุ่งเช้าต่างฝ่ายต่างก็ออกไปหากินแล้วตกเย็นก็จะมาพบปะพูดคุยกัน หลังจากพูดคุยสนุกสนานเฮฮากันแล้วกระต่ายก็มักจะกล่าวสอนอยู่เรื่อยพวกเราเนี่ยต้องให้ทาน ต้องรักษาศีลและต้องทำอุโบสถกรรมนะ เพื่อนสัตว์ทั้ง3ตัวได้รับโอวาทของกระต่ายไปปฏิบัติแล้วก็กลับเข้าพุ่มไม้ที่อยู่ของตัว สัตว์ทั้งสี่ก็อยู่รวมกันอย่างมีความสุขจนวันเวลาผ่านไปหลายปี วันหนึ่งกระต่ายมองไปบนท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงทอแสงสว่าง ก็รู้ได้ทันทีว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ ดังนั้นเมื่อลิงหมาจิ้งจอกและนากมากันพร้อมหน้ากระต่ายก็บอกว่าเพื่อนรักเอ้ยพรุ่งนี้จะเป็นวันพระนะ เพื่อนทั้งสามจงสมาทานศีลแล้วก็รักษาอุโบสถ ทานที่คนมีศีลให้เนี่ยย่อมมีผลมากเพราะฉะนั้นเมื่อมีใครมาขอเพื่อนก็จงแบ่งอาหารให้เขาก่อนตัวเองค่อยกินทีหลัง เพื่อนสัตว์ทั้งสามก็กล่าวขอบคุณกระต่ายแล้วก็กลับเข้าพุ่มไม้ที่อยู่ของตัวไปตามเดิม รุ่งเช้าวันพระสัตว์ทั้งสี่สมาทานศีลแล้วก็ออกไปหากิน ด้วยหมายใจจะนำเหยื่อมาเก็บตุนไว้กินหลังจากที่ เลยวันพระไปแล้ว ที่นี่นาคเป็นสัตว์กินปลา ก็ไปหาเหยื่อแถบริมฝั่งแม่น้ำคงคา เวลานั้นมีพรานเบ็ดคนหนึ่งกำลังหาปลาอยู่เขาตกเบ็ดได้ปลาตะเพียนมา7 ตัว ก็เอาเถาวัลย์มาร้อยเป็นพวงแล้วก็นำไปกลบทรายไว้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเองแล้วเขาก็กลับไปตกเบ็ดใหม่ นาคกำลังเดินหาปลาตายอยู่แถบนั้น ได้กลิ่นคาวปลาก็เดินไปตามกลิ่นสูดไปเรื่อยจนกระทั่งถึงที่ที่พรานเบ็ดกลบปลาเอาไว้ นาคก็บอกอยู่นี่เองดีใจที่หาพบ จากนั้นก็เริ่มคุยสายนาคดีใจที่เห็นปลาพวงใหญ่ แต่ไม่แน่ใจว่ามีเจ้าของหรือเปล่าก็ประกาศขึ้น3 ครั้งว่าเจ้าของปลาอยู่ไหนเจ้าของปลาอยู่ไหน3 ครั้ง ครั้นเห็นว่าไม่มีเจ้าของ นาคก็คาบพวงปลาไปแขวนไว้ที่พุ่มไม้ที่ตัวอยู่ ตั้งใจว่าจะเก็บไว้กินหลังจากออกจากการถือศีลอุโบสถในวันพระแล้ว จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวเองสมาทานด้วยความปิติใจ ส่วนหมาจิ้งจอกออกไปหากินตามนาข้าวนี่มันเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโรงนาแห่งหนึ่งเข้า เห็นเปิดอยู่ก็เข้าไปในโรงนาแห่งนั้นก็พบว่ามีเนื้อย่างอยู่2 ก้อนมีเหี้ยตายอยู่ตัวแล้วก็กระบอกนมเปรี้ยวอีกกระบอก เจ้าหมาจิ้งจอกก็ถามตัวเองมีเจ้าของไหมเนี่ย จากนั้นก็ประกาศหาเจ้าของเสียงดังลั่นอยู่3 ครั้ง เมื่อไม่เห็นมีเจ้าของมันก็คาบของกินทั้งหมดนั้นไปเก็บไว้ที่อยู่ของมัน ตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้กินหลังจากวันพระแล้ว จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวเองรักษาด้วยความปิติใจเช่นเดียวกันนาค ส่วนลิงออกไปหาเก็บผลไม้ในป่าได้มะม่วงมาพวงหนึ่ง แล้วก็เอามาเก็บไว้ในที่อยู่ของตัวหมายใจจะเก็บไว้กินหลังจาก หลังวันพระแล้วเช่นเดียวกัน จากนั้นก็มานอนนึกถึงศีลที่ตัวรักษาด้วยความปิติใจเช่นเดียวกันนาคแล้วก็หมาจิ้งจอก ทีนี้ฝ่ายกระต่ายเป็นสัตว์กินหญ้าเป็นอาหารเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องออกไปหาอาหารมากักตุนไว้เนื่องจากหญ้านะมีขึ้นอยู่ทั่วไป แต่เวลาเดียวกันก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าหากว่ามีคนมาขอของกินแล้วเราจะเอาอะไรให้เขาอ่ะ เราจะให้หญ้าแล้วเขาจะกินได้เหรอ แล้วนอกจากหญ้าแล้วเราก็ไม่มีของกินอย่างอื่นเลยแม้แต่อย่างเดียว เอาเหอะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีของกินอย่างอื่นแต่เราก็มีเนื้อของตัวเราเองให้เขากินได้ เราจะให้เนื้อของเรานี่แหละเป็นทานถ้ามีคนมาขอนะ ทันทีที่กระต่ายคิดให้ชีวิตตัวเองเป็นทาน ปรากฏว่าอาสนะที่ประทับนั่งของพระอินทร์ก็ร้อนเผาแข็งปังขึ้นมาทันที พระอินทร์ก็สอดส่องด้วยทิพเนตรก็เห็นความเป็นไปของสัตว์ทั้งสี่ในโลกมนุษย์ โดยเฉพาะคือกระต่าย ก็ทรงหมายจะทดลองกระต่ายเป็นสำคัญก็แปลงเป็นพราหมณ์เข้าไปหานาคก่อน นาคก็ร้องถามว่า อ้าวพราหมณ์มายืนทำอะไรอยู่เนี่ย มาขออาหารท่านนะสิเพราะว่าวันเนี้ยข้าพเจ้าตั้งใจจะรักษาศีลอุโบสถ นาคดีใจมากที่ได้ยินพราหมณ์พูดอย่างนั้นก็มอบพวงปลาให้ทั้งพวง พระอินทร์แปลงรับแล้วก็คืนให้ เสร็จแล้วก็เดินไปยังที่อยู่ของหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกเห็นมีพราหมณ์มายืนตรงที่อยู่ก็ถามอย่างที่นาคถาม แล้วก็ได้รับคำตอบอย่างเดียวกัน มันก็ดีใจมากรีบเอาเนื้อย่างมาเหี้ยมั่งแล้วก็กระบอกนมเปรี้ยวมามอบให้ พระอินทร์แปลงรับแล้วก็คืนให้ก็เดินต่อไปยังที่อยู่ของลิง ลิงเห็นมีพราหมณ์มายืนที่อยู่ของตัวก็ถามอย่างที่สัตว์สองตัวนั้นถามมาแล้ว เสร็จแล้วมันก็ดีใจก็รีบนำเอาผลมะม่วงมามอบให้พราหมณ์ พราหมณ์รับแล้วก็คืนให้อย่างเดิมจากนั้นก็เดินต่อไปยังที่อยู่ของกระต่าย กระต่ายก็ถามทันทีที่เห็นพราหมณ์ปรากฏตัวอ้าวท่านพราหมณ์มาทำอะไรที่นี่ล่ะ จะมาขออาหารท่านน่ะสิเพราะวันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะรักษาศีลอุโบสถ กระต่ายดีใจมากที่ได้ยินพราหมณ์มากล่าวขออาหารอย่างนั้น เนื่องจากจะได้ให้ทานอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็เลยบอกว่าท่านพราหมณ์ ดีแล้วที่ท่านมาขออาหารจากข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะให้ทานชนิดที่ตัวเองก็ไม่เคยให้มาก่อนเลยก็คือสละเนื้อของข้าพเจ้าให้ท่านกิน ท่านเป็นคนมีศีลย่อมไม่ฆ่าสัตว์แน่ แต่ข้าพเจ้าจะกระโดดเข้ากองไฟให้ไฟไหม้ถึงตอนนั้นท่านก็จะได้กินเนื้อที่ย่างสุกของข้าพเจ้าแล้วค่อยไปบำเพ็ญสมณธรรมนะ พระอินทร์แปลงก็ประสงค์จะช่วยความปรารถนาของกระต่ายสำเร็จผล ก็เนรมิตกองไฟขึ้นมากองหนึ่งใกล้ๆนั่นเอง ทันทีที่เห็นกองไฟลุกโพลงขึ้นกระต่ายก็รีบผลุดลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็วิ่งไปที่กองไฟทันที ครั้นแล้วก็สลัดขน3 ครั้งเพื่อไล่สัตว์ที่ติดอยู่ที่ขนออกไม่ให้มันตายไปด้วย จากนั้นก็ตั้งจิตเป็นกุศลสละชีวิตให้เป็นทาน กระโดดเข้าไปในกองไฟอย่างสง่างาม เหมือนกับพญาหงส์โผลงสะบัว แต่ผลกลับปรากฏว่าไฟไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายของกระต่ายนั้นเลย กระต่ายกลับรู้สึกเย็นเหมือนอยู่ท่ามกลางหิมะ ก็แปลกใจและร้องถามพราหมณ์ก็คือพระอินทร์แปลงถึงเหตุผลที่เป็นอย่างนั้น พระอินทร์แปลงก็ตอบว่า นี่ไม่ใช่ไฟจริงๆหรอก นี่เป็นไฟที่เราเนรมิตขึ้นเพื่อการทดสอบทดลองจิตใจของเจ้าเท่านั้นเอง กระต่ายก็อ้อนวอนว่าข้าแต่พระอินทร์ขอพระองค์อย่าทำอย่างนี้เลย เพราะถ้าหากว่าคนทั้งโลกจะมาทดลองข้าพเจ้าโดยวิธีอย่างนี้ ก็จะไม่ได้เห็นว่าข้าพเจ้าไม่อยากจะให้อะไรเสียเวลาเปล่าๆเพราะข้าพเจ้าให้ได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองแล้วให้จริงๆไม่ใช่ให้เล่นๆพระอินทร์ซึ่งบัดนี้พระองค์ปรากฏในร่างของเทวดาแล้วก็อนุโมทนาในกุศลเจตนาอันแรงกล้าของกระต่าย แล้วก็ประสงค์จะประกาศเกียรติคุณของกระต่ายให้อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ก็บีบภูเขาทั้งลูกแล้วเอาน้ำสีดำเป็นหมึกวาดรูปกระต่ายลงไปบนดวงจันทร์ นับแต่นั้นพระจันทร์ก็มีรูปกระต่ายคู่อยู่ด้วยกันเสมอแล้วประกาศเกียรติคุณของกระต่ายให้ปรากฏแก่โลกอย่างนี้แล้ว พระอินทร์ก็อุ้มกระต่ายออกจากเปลวไฟแล้วก็นำไปนอนบนหญ้านุ่มก่อนที่จะเสด็จกลับไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายสัตว์สี่สหายนาคหมาจิ้งจอกลิงและกระต่ายนี่ก็ไม่ประมาทให้ทานรักษาศีล เข้าจำอุโบสถตราบสิ้นอายุไข ชาดกเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนที่ตั้งใจทำอะไรจริงนะมักจะมีอุปสรรคก่อน แต่ส่วนมากอุปสรรคนั้นก็มักจะ แค่มาเป็นเครื่องทดลองเหมือนกับพญากระต่ายตั้งใจสละชีวิตให้เป็นทาน แล้วก็ถูกพระอินทร์แปลงกายมาทดลองฉันนั้นครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชด พุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาฟังนิทานชาดกกันสักเรื่องก่อนดีกว่าท่านผู้ฟัง มีแม่หมูตัวหนึ่งมีลูกสองตัว แม่หมูนี่รักลูกมากมันก็เลยพาลูกไปนอนในหลุมแห่งหนึ่ง ต่อมาก็มีหญิงแก่นางหนึ่งก็ใช้ไม้เท้ายันเดินกระโผลกกระเพลกถือฝ้ายมาตะกร้าหนึ่งผ่านมาทางหลุมที่แม่หมูนอนอยู่กับลูกหมู เสียงไม้เท้ากระทบดินเนี่ยมันดังน่ากลัวแม่หมูได้ยินแล้วก็ตกใจกลัวอันตรายจะมาถึงตัวก็ทิ้งลูกวิ่งหนีเอาตัวรอด หญิงแก่เห็นลูกหมูสองตัวน่ารักก็อุ้มใส่ตะกร้าแล้วก็เอากลับไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน ตั้งชื่อให้ลูกหมูสองตัวนั้นว่า มหาตุนทีละอันนี้เป็นตัวพี่ส่วนตัวน้องชื่อจูละตุนทีละ เรียกง่ายๆก็ตัวพี่ชื่อมหาตุลตัวน้องชื่อจุลตุลนะครับ ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นหมูมหาตุลนี่แหละซึ่งเป็นตัวพี่ ปรากฏว่าเมื่อแกได้หมูมา ผู้หญิงแก่คนนี้ก็รักหมูสองตัวนี้มากแม้ว่าแกจะยากจนแต่ก็เลี้ยงด้วยความรัก จนกระทั่งหมูสองตัวนี้เติบใหญ่ร่างกายอ้วนพี พ่อค้าขายหมูก็มักจะมาถามซื้ออยู่เนืองๆแต่ว่านางก็ปฏิเสธไม่ยอมขายให้ แกก็บอกกับเขาบอกว่าฉันเลี้ยงเขามานะฉันก็รักเหมือนลูกเหมือนกันนี่ อยู่มาวันหนึ่งพวกนักเลงเหล้าก็มาสังสรรค์กินเหล้ากัน กินเนื้อเป็นกับแกล้ม จนกระทั่งเนื้อที่เตรียมมาเนี่ยหมด พวกเขาก็เดินหาซื้อเนื้อไม่ได้ พอได้ทราบข่าวว่าที่บ้านหญิงแก่เนี่ยมีหมูก็เลยไปขอซื้อให้ราคาแพง เขาก็บอกยายบอกยายขายหมูให้ฉันเถอะฉันให้ราคาดีนะไม่เอาหรอกพ่อคุณฉันไม่ขายหรอก ไม่มีใครเขาขายลูกกินหรอกไอ้ นั่นมันหมูเนี่ยไม่ใช่ลูกของยายนี่ถึงจะเป็นหมูเนี่ยฉันก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนกัน พวกนักเลงเหล้าเห็นว่าขอซื้อตรงๆไม่ได้ผลก็เลยวางแผน หลอกให้ยายแกกินเหล้าจนเมา เสร็จแล้วก็ขอซื้อใหม่ ยายจะเอาหมูไว้ทำไมอ่ะกินก็จุ สู้ขายพวกฉันแล้วก็เก็บเงินไว้ดีกว่ายายนะ พูดจบก็เอาเงินยัดใส่มือยายตั้งหลายกหาปณะ ทีนี้ ยายแก่นี่แกเมาแล้วก็ขาดสติสิ ยิ่งมาเห็นเงินอยู่ในมือหลายกหาปณะอย่างนี้แกก็ยิ่งลืมตัว เกิดความโลภขึ้นมา เอาเลยพ่อคุณ เอาเดี๋ยวฉันขายหมูไอ้จุลตุนให้อ่ะนะไอ้ตัวน้องแต่ว่าไม่ขายตัวพี่ให้นะ ไหนอ่ะไอ้หมูจุลตุนของยายอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่กอไม้นอนพุงเขียวอยู่นู่นนะ เรียกมันมาสิยาย เรียกมันต้องเอาอาหารล่อมัน พวกนักเลงเห็นยายไม่มีอาหารหมูก็เลยนำข้าวสุกมาให้ยายถาดหนึ่ง หญิงแก่ก็เอาข้าวนั้นไปเทใส่รางจนเต็มแล้วก็ส่งเสียง เรียกเจ้าหมูจุลตุนตัวน้องให้มากินข้าว ฝ่ายหมูมหาตุนตัวพี่เนี่ยได้ยินเสียงแก่ เรียกหมูจุลตุนผู้น้องให้ไปกินข้าวก็รู้สึกแปลกใจ เพราะแต่ไหนแต่ไร จะเรียกตัวก่อนทุกที ก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราสองพี่น้องน่าจะมีภัยซะแล้ว ชักจะมีอะไรไม่ค่อยดีซะละมั้ง หมูมหาตุนก็เรียกหมูน้องมาแล้วก็บอกว่า น้องเฮ้ยวันนี้นะแม่เขาเรียกน้องก่อนเพราะฉะนั้นจงไปหาแม่ก่อนก็แล้วกัน หมูจุลตุนก็ทำตามที่พี่ชายบอก โดยออกจากพุ่มไม้ก็เดินไปแต่พอมีเห็นคนยืนถือบ่วงเชือกหลายคนยืนอยู่ใกล้รางข้าวก็รู้สึกตกใจกลัว ก็หันหลังกลับมาหาหมูผู้พี่ แล้วก็ยืนตัวสั่นอยู่ หมูมหาตุนเห็นน้องชายยืนสั่นอย่างนั้น ก็บอกว่า น้องเอ้ย น้องสะดุ้งกลัวภัยถึงหมุนไปหมุนมา ต้องการที่หลบซ่อนใช่ไหม จงทำใจให้สงบแล้วก็กินอาหารเถอะเพราะว่าแม่เนี่ยเขาเลี้ยงเราไว้ก็เพื่อต้องการเนื้อนี่แหละ หมูจุลตุนพี่ผู้น้องฟังหมูพี่สอนอย่างนั้นแล้วก็ยังคิดอะไรไม่ออกเพราะความกลัวตาย หมูมหาตุนผู้พี่ก็กล่าวสอนต่อไปว่าน้องเอ้ย น้องจงลงไปที่ห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตมแล้วก็ชำระเหงื่อแล้วก็คลายออกไปให้หมด เสร็จแล้วก็เอาเครื่องลูบไล้ใหม่ๆทาตัวเถอะจงเลือกเอาเครื่องลูบไล้ที่มีกลิ่นหอมไม่จางหายเป็นนิจนะ ปรากฏว่าเหมือนกับความมหัศจรรย์เสียงกล่าวสอนหมูน้องชายของหมูมหาตุนผู้พี่นี่ ดังก้องไปทั่วเมืองพาราณสี พระเจ้าพาราณสีข้าราชบริพาร รวมทั้งพวกชาวเมืองได้ยินเสียงนั้นแล้วต่างก็พากันมาอย่างที่เกิดเหตุนี่ พระเจ้าพาราณสีทรงรับสั่งให้ตัดดงไม้แล้วปราบพื้นดินให้เสมอ แล้วก็เกลี่ยทรายลงพวกนักเลงเหล้าได้ฟังถึงกับส่างเมาก็ทิ้งบ่วงยืนฟังธรรมฟังหมูสอนน้องเนี่ย แล้วเวลานั้นยายแก่ก็หายเมาเหมือนกัน หมูจูลตุล ตัวน้องได้ฟังพี่ชายกล่าวสอนก็ยังไม่เข้าใจความหมายก็คิดว่า เอ๊ะหมูอย่างพวกเราไม่เคยลงอาบน้ำในสระไม่เคยชำระเหงื่อขัดขี้ไคลไม่เคยลูบไล้ตัวด้วยของหอมพี่ชายเราพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะเสร็จแล้วก็ถามพี่ชายห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตมนะมันอยู่ที่ไหนนะพี่ เหงื่อและขี้ไคลที่พี่ว่านะหมายถึงอะไรแล้วเครื่องลูบไล้แบบใหม่คือชนิดไหนที่พี่ว่าทาแล้วกลิ่นไม่หาย หมูผู้พี่ก็กล่าวแก้ข้อสงสัยว่า ห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตมก็คือธรรมะ เหงื่อและขี้ไคลก็คือบาป ศีลคือเครื่องลูบไล้อย่างใหม่ ซึ่งกลิ่นของศีลจะไม่จางหายไปไหน จากนั้นก็กล่าวสอนอีกบอกว่าคนที่ฆ่าผู้อื่นได้ในย่อมดีใจ แต่คนที่เป็นเจ้าของชีวิตเขากลับเสียใจ น้องตุนทีละเอ้ย นั่นวันเพ็ญมาถึงแล้ว ในวันอุโบสถอย่างนี้สัตว์มีศีลอย่างเราย่อมยินดีสละชีวิต หมูมหาตุลผู้พี่กล่าวสอนธรรมอย่างฉาดฉานท่ามกลางประชาชนที่มามุงดู ประชาชนต่างปรบมือแสดงความยินดีและโบกสะบัดผืนผ้า บริเวณสถานที่แห่งนั้นก็เซ็งแซ่ไปด้วยเสียงสาธุ พระเจ้าพาราณสีทรงเลื่อมใสมาก ก็ทรงสละพระราชทรัพย์บูชาพระโพธิสัตว์แล้วก็นำหมูสองพี่น้องมาเลี้ยงไว้ในพระราชวัง ทรงรับสั่งให้เอาน้ำหอมมาอาบน้ำให้ จากนั้นก็ทรงสั่งให้เอาของหอมมาทาตามตัว ให้นำแก้วมณีมาคล้องคอ ส่วนหญิงแก่ที่เลี้ยงหมูสองตัวนี้มาก็ทรงรับสั่งให้พระราชทานยศ ให้หมูมหาตุนทิละกับหมูจุนทิละต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในราชสำนักจนตราบอายุไข ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบัณฑิตเมื่อภัยมาถึงตน ย่อมไม่สะทกสะท้าน แล้วในที่สุดก็สามารถเอาชนะปัญหาได้เช่นเดียวกับหมูมหาตุนทิละ ไม่สะทกสะท้านกล่าวธรรมสอนน้องชายอย่างองอาจจนในที่สุดก็พ้นจากภัยแล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จอย่างดีเลิศทีเดียวครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ